สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่วงสร้างอาชีพสร้างรายได้ค่ะ หนูชื่อแวววาวนะคะ เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านดีต่อใจขนมหวานค่ะ เราจะพาทุกคนมาดูกันว่าเราจะสร้างอาชีพและสร้างรายได้ยังไงค่ะ ทุกคนพร้อมไปดูกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามหนูมาได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่แนนแล้วนะคะเจ้าของร้านดีต่อใจขนมหวานค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยหนูอยากรู้ก่อนเลยค่ะว่าเต้าทึงคืออะไร เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้จักอย่างตัวหนูเองเนี่ยก็เพิ่งมารู้จักค่ะ
จริงๆเต้าทึงมีหลายสูตรด้วยกันนะคะ แต่จริงๆแล้วก็หมายถึงขนมหวานที่ประเภทถั่วเป็นประเภทถั่วแดง แล้วก็มีแป้งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะถูกราดด้วยน้ำลำไยก็คือเป็นของหวานที่ทานแล้วชื่นใจนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เต้าทึงเนี่ยมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
เต้าทึงก็อย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะคะว่าเราก็มีหลายสูตรด้วยกัน แต่วันนี้เรามาลองดูสูตรของร้านดีต่อใจขนมหวานกันดีไหมคะเพราะของเราจะเป็นสูตรโบราณนิดนึง
ได้เลย
แล้วก็ประยุกต์กับสมัยใหม่นิดนึง เพื่อเพิ่มความชื่นใจและก็คุณค่าทางอาหารค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำส่วนผสมก่อนนะคะค่ะส่วนผสมอันแรกนะคะ เดี๋ยวให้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 ดูนะคะ น้องจะตักให้ดูอันแรกคือจะใส่เฉาก๊วยนะคะเข้าไปนะคะ แล้วก็จะตามด้วยวุ้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็ถั่วแดงนะคะค่ะค่ะ จะสังเกตได้ว่าทุกอย่างก็จะมีคุณค่าทางอาหารนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแป้งโบเกียโบเกียประมาณนี้นะคะ เป็นเนื้อแป้งมันจะมีหนึบๆหน่อยนะคะ เคยเห็นไหมคะ เด็กรุ่นนี้เคยเห็นไหมคะ
ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ
เออค่ะแล้วก็บางคนชอบใส่ลูกเดือยนะคะ แต่ว่าของร้านเราก็จะมีสูตรประยุกต์ที่จะใส่ข้าวบาเล่นะคะ ก็ใช่ค่ะ ช่วยเพิ่มคุณค่าทางอาหารนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่พุทราจีนนะคะ มีแห้วเพิ่มความกรุบกรอบนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะคะ แปะก๊วยนะคะ แปะก๊วยนี่ก็เป็นเมล็ดธัญพืชอย่างหนึ่งที่มีคุณค่าทางอาหารเช่นกัน แล้วก็ตบท้ายด้วยรากบัว รู้จักรากบัวไหมคะน้องวาว
รู้จักค่ะ
ค่ะ รากบัวอันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่สำคัญอันหนึ่งของของเต้าทึงสูตรเรานะคะ แล้วตามด้วยข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดก็มีประโยชน์เช่นกัน จากนั้นเราทำน้ำลำไยก็ใส่เนื้อลำไยนิดนึงนะคะเพื่อความอร่อยมาทานเราจะได้ชื่นใจ ถ้าคนชอบหวานเราก็จะเติมน้ำเชื่อมนิดนึงนะคะ ถ้าคนที่ไม่ชอบหวานหรือไม่หวานเลย เราก็สามารถตักน้ำลำไยได้เลยนะคะ น้ำลำไยนี่เราก็จะทำจากเนื้อลำไยที่แห้งนะคะ แล้วก็นำมาต้มกับน้ำตาลทรายแดงอีกครั้งนะคะ แล้วก็เพื่อเพิ่มความหอมหวานนะคะ อันนี้ก็คืออย่างน้ำเชื่อมของเราเราก็เติมด้วยใบเตยด้วยนะคะเหมือนกันในน้ำเชื่อมจะมีกลิ่นใบเตยนิดนึง แล้วก็เราเลือกถ้วยกระดาษมาใส่นะคะ จะเห็นได้ว่า คุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถเลือกเพื่อให้มีสีสันได้ เราก็จะเลือกออกลายจีนๆนิดนึงเพื่อให้เข้ากับเต้าทึงอย่างเงี้ยนะคะค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะปั่นน้ำแข็งเพื่อความ ค่ะทีนี้เราทำให้น้ำแข็งแน่นนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำแข็งอยู่ตัวคงตัวและก็ไม่ละลายเร็วค่ะ เมื่อโปะลงไปเต้าทึงแล้วก็จะได้ความสวยงามประมาณนี้นะคะ ดูเย็นชื่นใจ แล้วก็เราก็จะราด เอาโปะเนื้อ ลำไยแล้วก็ราดน้ำลำไยเข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำแข็งดูมีสีสันน่ารับประทานนะคะ อันนี้ก็เป็นเต้าทึงสูตรดีต่อใจขนมหวานนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนเต้าทึงหลายๆที่นะคะ แต่อันนี้เราก็มาจากความชอบของลูกค้าที่บอกนั่นเองค่ะ อย่างเช่นข้าวบาเล่เราก็อาจจะประยุกต์มาจากลูกเดือย หรือลูกค้าบางท่านชอบลูกเดือยเราก็จะมีลูกเดือยให้นะคะ บางคนบอกอยากได้ขนมหวานที่แบบมีคุณค่าทางอาหารนิดนึงแน่นอนแปะก๊วยถั่วแดงข้าวโพดก็มา พวกนี้ก็เป็นคุณค่าทางโภชนาการทั้งสิ้น บางคนไม่ชอบหวานมากแน่นอนลำไยเราจะไม่ทำหวานเลยนะคะที่นี่เพื่อให้เราไม่ต้องหวานเกินไปความจำเป็นพอชื่นใจแล้วก็ดีต่อใจค่ะ
ค่ะแล้วหนูเห็นว่ามีวัตถุดิบเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆอย่างนี้คือมีราคาต้นทุนรวมทั้งแบบว่าวัสดุแพ็กเกจอะไรอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะทีนี้พอช่วงงานเพิ่มรายได้เนี่ยอันนี้ก็ขออนุญาตนะคะว่าจะขอแนะนำสูตรของเราเผื่อว่ามีท่านใดสนใจนะคะอยากจะสร้างเป็นรายได้หรือเป็นอาชีพที่สองก็ทำได้ไม่ยากนะคะอย่างเช่นวัสดุเหล่านี้ค่ะสามารถที่จะหาซื้อได้ทั่วไปถ้าท่านไม่สะดวกที่จะเริ่มเชื่อมเองตั้งแต่ต้นหรือว่าลูกค้าเรายังมีปริมาณไม่เยอะเราสามารถหาซื้อได้อย่างเช่นตลาดใกล้บ้านของท่านหรือว่าอย่างตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยก็จะมีมุมขนมตลาดขนมที่มีสิ่งเหล่านี้ขายอยู่เช่นกันค่ะแต่ทางร้านของเราเนี่ยเราก็ได้คัดสรรของที่มีคุณภาพแล้วก็มาทำการเชื่อมเองบ้างนะคะแต่ว่าอยากจะแนะนำว่าถ้าคนที่เริ่มต้นเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีเงินสักพันหนึ่งซื้อทั้งหมดได้ไหมตอบได้เลยค่ะว่าได้และทั้งหมดนี้ทำได้กี่ถ้วยอยากรู้ไหมคะน้องแวววาว
อยากรู้ค่ะ
อ่าก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ถ้วยเลยนะคะเห็นไหมคะว่าเราสามารถสร้างรายได้ได้จากเงิน หนึ่งพัน บาทและกำไรนะคะจุๆอย่าบอกใครนะอยากรู้ว่าค่ะกำไรเนี่ยเรียกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะส่วนที่เหลือมันเป็นส่วนของพนักงานค่าเช่าร้านค่าถ้วยกระดาษอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ค่าอื่นๆซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่หากเราเริ่มต้นเราไม่มีเราก็สามารถเลือกสรรลดทอนลงได้นะคะอันนี้ก็เป็นที่อยากรู้อย่างเช่นเอ่อเอ่อลูกชิดหรือว่าอย่างวุ้นเนี่ยค่ะแค่สามสิบห้าบาทเองนะคะเราก็สามารถประยุกต์ได้หรือถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะใส่เครื่องเยอะแบบสูตรของดีต่อใจเราก็สามารถเลือกลดทอนลงได้ด้วยนะคะแบบน้องแวววาว
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอย่างบางคนอาจจะบอกว่าแถวบ้านอาจจะชอบทานแค่เอ่อเฉาก๊วยลูกชิดอันนี้เป็นที่นิยมมีเด็กๆอาจจะไม่ชอบเอ่อทานข้าวบาเล่หรือว่าเป็นเรื่องของถั่วแดงไม่ชอบเราก็สามารถที่จะประยุกต์เอาได้นะคะเรียกว่าเต้าทึงหรือน้ำแข็งใสสูตรน้ำลำไยเนี่ยเราสามารถประยุกต์ได้แล้วก็ตอบโจทย์ค่ะทำได้ง่ายไม่ต้องมีความเชี่ยวชาญใดๆเป็นอาชีพเสริมแล้วก็มีกำไรที่ดีค่ะวันนี้ก็อยากจะขอฝากเต้าทึงสูตรดีต่อใจขนมหวานไว้นะคะหากใครอยากแวะมาชิมหรือว่าอยากจะมาดูว่ามันทำจริงๆเป็นยังไงทางร้านก็ยินดีนะคะดีต่อใจขนมหวานอยู่ที่ลำลูกกาคลองสามค่ะติดกับหมู่บ้านไอริฟทาวน์นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยนะคะเรายินดีนะคะ หากวันนี้ทางร้านได้แนะนำอะไรขาดตกบกพร่องไปอยากถามเพิ่มเติมยินดีหมดเลยค่ะน้องแวววาวค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สำหรับช่วงนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนกัน คอยติดตามชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ